ทีนี้ผมขอย้อนถามกลับไปนิดนึงครับคุณลุงว่าเมื่อตอนคุณลุงติดทีมชาตินี่กี่ปีครับที่อยู่กับทีมชาติไทย
เอา ทีมชาติเนี่ยจริงๆอ่ะ ถ้า นับเวลาที่เล่นจริงๆมันมีแค่6 ปีแต่ผมอยู่ในวงการมาก่อนมาตลอด
6 ปี
ช่วงปี 2505 น่ะเริ่มเล่นมาแล้วพอ 2518 ผมก็คัดติดทีมชาติแล้วเล่น 2-3 ปี พอติดทีมชาติติดเอเชียนเกมครั้งแรกที่เมืองไทยเป็นเจ้าภาพยุคที่ปรีดาดังระเบิดเถิดเทิง12 เหรียญทองจักรยานมาสัก6แล้วอ่ะ
โหนี่คือความภาคภูมิใจมากครับ
ใช่ไหม มันเป็นยุคทองของเรายุคทองคือจักรยานเมืองไทยสมัยก่อนมันงานใหญ่ๆมีปีละหนเอง
อ๋อ
คือการแข่งขันกรุงเทพเชียงใหม่ จะเป็นที่เป็นที่สุดละแกรนที่สุดของในวงการจักรยานแล้วก็จะเป็นนักเรียน
ฮะ กี่วันนะครับกรุงเทพเชียงใหม่
ก็5 วัน
5 วัน
5 วัน 5 วัน700 กว่ากิโลทิปจอย
เฉลี่ยวันละ 120
ก็ 150 โลขึ้นไปต่ำสุด
ผมเองเป็นแค่คนที่ชอบปั่นจักรยานเนี่ย100 โลผมก็ผมสุดยอดแล้วนี่คุณลุง700 โลซึ่งมันมีคนที่ เขาเก่งๆอีกเยอะแยะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งแล้วมันเป็นผมมองว่ามันเป็นการฝึกตัวเองเรื่องความอดทนความมุ่งมั่นที่คุณจะไปถึงตัวจุดหมาย ทีนี้อยากให้คุณลุงพูดถึงรางวัลที่คุณลุงแบบเอาที่ภูมิใจที่สุดของคุณลุงที่มีความสุขที่ได้รางวัลนี้มา
อ๋อก็เป็นถ้วย ใบข้างในนี่แหละครับ
ใบข้างในสุดเลย
<laughs> ใบที่ยืนชูอยู่นั่นแหละคือ
ใบนี้
ก็คือ
ก็คือใบ
ใบข้างซ้ายมือนั่นเป็นถ้วยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
โอ้
พวกนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ซีเกม
ซีเกม
แล้วนี่พวกชิงแชมป์เอเชียชิง
มีเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญทองแดงเลยครับ
ไม่เหรียญทอง2 เหรียญทอง1 เหรียญทองแดง
อ๋อ2 เหรียญทอง
ทีนี้ก็จะเป็น
อันนี้
ถ้วย ของ ทาง งานยะโมอ่ะ งานประจำปีเขาก็เชิญผมไปให้เป็นนักจักรยานเกียรติยศอันนี้ก็เหมือนกันที่เชิญไปปีนี้
โหอันนี้เท่มาก
เมื่อวันที่1 เมษายนเนี่ย
1 เมษายน 2555 รางวัลนักจักรยานเกียรติยศ
ครับ
ทีนี้พอหันมาทางนี้ผมก็ได้เห็นจักรยานที่คุณลุงกำลังขึ้นแท่นไว้อยู่
คือตัวนี้ก็จะเป็นตัว
นะฮะ ตัวนี้คือตัวที่คุณลุงบอกไหมใช่ไหม
นี้
25 ปี
50 ปีคือนี่คือเพลทหน้ารถ
ครับ
ที่ ทำตะลึกของตัวเอง
จะบอกว่าอันนี้คือคุณลุงทำแต่ไม่ได้ขาย
ใช่นี่คือทำแล้วเพื่อจะเข้าไว้ในพิพิธภัณฑ์
โอ้ย
ในเรียกว่าอะไร Hall of Fame เหรอ
Hall of Fame
<laughs> อย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้น
ฮะ
นี่คือโลโก้ที่จะหน้ารถก็จะมีว่า50 ปีอันนี้
Anniversary of Cyclist นะครับ
อาไซคริส สุรชัยศศิบุตรา
สุรชัย ศศิปุตรา
ศศิบุตร คือศศิบุตราก็มาจากนี้ครับ
โหสวยมากนี่ครับคุณผู้ชม มันเป็นความภาคภูมิใจผมก็ฟังคุณลุงเล่าแล้วผมก็ภูมิใจไปกับคุณลุงด้วยมากๆเลย
ครับ แล้วตัวนี้ก็ในข้อพิเศษกำลังจะทำเพื่อที่จะนำรถเห็นเนี่ยมาติดที่หน้านี้
ฮะ
เนี่ยยังไม่เรียบร้อยอันนี้ยัง
ครับ
ต้องทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
ตัวนี้คุณลุงประกอบเพื่อเข้าพิพิธภัณฑ์ความพิเศษมันต้องมีเลยมากๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ ผมจะใส่ประกอบกับชุด คัม
คัมพาเนโล
พายโล 50 ปี
ใส่กับคัมพาเนโล5 anniversary ของเขา50 ปีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่วัน50กับ50มา ล็อกไว้ก่อน
แล้วเวลาสมมติผมถามหน่อยครับคุณลุงว่า คุณลุงจะขึ้นจักรยานเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนอันดับแรกเลย
นี่ครับ
จุดยึดก่อนเลย
คือหัวใจ
กะโหลก ฮะ
ของจักรยานก็เริ่มที่นี่ทุกอย่างต้องมาจากตรงนี้หมดแหละ
ครับ
มันเริ่มต้นก็เริ่มจากกะโหลกแล้วก็ใส่ตั้นสองแป๊บนี้ขึ้นมาก่อน
ครับสองแป๊บนี้เสร็จ
seat tube ตอนนี้เรียกว่า seat tube นี่เรียก down tube นี่เรียก
ครับ
top tube ก็จะ ขึ้นมา
seat tube down tube top tube
แล้วก็นี่เรียกว่า head tube เนี่ยด้าน
ฮะ head tube
ข้างหน้ามันเนี่ยครับก็ต้องเริ่มจุดนี้ขึ้นมาก่อน
ครับ
แล้วก็ตอนเสร็จแล้วก็มานี่ก็เรียกว่าทรง diamond frame นะครับทรง ฝรั่งเขาเรียก diamond frame คือเหลี่ยมของเพชรอะไร
Diamond frame ครับ ฮะ
น่ะเนี่ยแล้ว
อ๋อ
นี่คือข้างหน้าด้านนี้จะเป็น ช่วงของหน้ารถแล้วก็จะมีตะเกียบตัวต่อมา
ครับ ครับ ทีนี้ผมถามหน่อยครับว่าสมมุติว่าผมก็งงว่า แล้วทีนี้องศาของท่อนอน
อ๋อ ก็มีเรา
ท่อต่าง
ลักตัวเป็นตัวกำหนด
ๆอ๋อ
ลักสั่งมาจากนอกเขาจะมี72 73 74
องศาคือฟิกมาเลย
ครับครับครับแล้ว74เนี่ยเวลาเราทำเราก็เราทำเกจขึ้นมาไว้สำหรับในการจะ แต่ผมทำอยู่2ไซส์เอ้ย2องศาคือ74กับ75กับ73 73 74นี่คือ74องศาแล้วก็ทำมาเพื่อล็อกทำตัวนี้ไว้ใช่ไหม
อ๋อ
เพื่อจะคุมแต่มันมีอยู่แล้วแต่เราคุมเพราะว่ามันยาวไงเรา
ครับ
บ่อยมันไม่ได้เราต้องมีตัวบังคับมาใช้ในการวัดว่าองศาที่เราขั้นได้ไหม เนี่ยพวกนี้เราก็ต้องเก็บไว้แต่ตัวนี้เป็นเฟรมที่ผมก๊อปปี้มาจากรถ
อ๋อ
Cinelli Super Corsa ไซส์ 54ครับผมขี่รถไซส์54อยู่
อืม อ๋อ
คือขายาวตัวไม่สูงอ่ะ
แต่ได้ขายาว
170 ขายาว
แล้วตัวนี้จะคุณลุงกะว่าจะประกอบเสร็จเมื่อไหร่ครับทำจนเสร็จ
ก
อยากเห็นมากเลย
็จะ อาจจะเป็นเดือนมั้งเพราะว่า คือระหว่างรอเนี่ยผมก็ทำไปเรื่อยๆไง
ครับ
ทำไปเรื่อยๆจนรอคือรอที่นี่คือรอเหล็กล็อตที่จะเข้ามาคนที่สั่งชุด25ปี
ฮะ
ล็อตนั้นผมสั่งไป10ชุด
ครับ
ตอนนี้เหล็กที่อันเก่ามีอยู่3ชุดก็ต้องทำตัวที่4ถึงตัวที่9เนี่ยให้มัน
เสร็จไปก่อน
เสร็จไปก่อนแล้วระหว่างที่ยังรอผมก็เลยมาทำตัวนี้ก่อนไงเพื่อที่จะให้ไว้โชว์เป็นตัวอย่างให้ดูแล้วก็ว่างๆมีเวลาว่างก็ค่อยทีละนิดละหน่อยเพื่อที่จะเอา
อ๋อ อ๋อ งานละเมียดงานละเมียด
ไม่เร่งร้อนตัวนี้
นี่ก็คือลักที่คุณลุงเดินไปหยิบให้ดูซึ่งเป็นลายพิเศษ
นำ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ลายตัวนี้นี่ของอันนี้
อ่า อ๋อ สวยมาก
ครับ
อันนี้ก็ช่วงนี้
ครับ
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
นี่คือช่วง PB ก็จะเป็นชุดนี้
โอ้นี่กระโหลกมารหัวใจ
ครับแล้วก็จะเป็นพวกนี้
เนี่ย
drop out
drop out นะครับ แล้วคุณลุงทำประกอบจักรยานทั้งหมดมาแล้วเนี่ยประมาณกี่คันตั้งแต่เริ่มประกอบ
คาดว่าระดับ8-90 คันเท่านั้นเองไม่ได้มากเพราะมันทำอยู่หยุดทำแล้วหยุดมันหาอุปกรณ์ไม่ได้หาเนี่ยทุกชิ้นส่วนต่างๆไม่ได้ก็ไว้ก่อน <laughs> แต่ตอนที่ทำแรกๆติดต่อกันเนี่ยประมาณ 35-40 คัน
ที่แบบรวดเดียวเลยเปิบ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 
คือ ทำติดต่อกันอะทำแล้วก็โชว์ อะไร แขวนตามมาตามที่ขายพร้อมขายไปเลย
ฮะ
ก็มีตรงนั้น
ทีนี้เห็นบอกว่ารักตัวที่คุณลุงโชว์ให้เราดูเมื่อกี้คือ 50 ปีคันนี้จะถูกเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์
ครับ ครับ ครับ
ทีเนี้ยผมอยากเห็นตัวเพจที่มันเป็น25 ปีใช่ไหมฮะ
ก็อันนี้50 ปี25 ปีก็โชว์อยู่ในตู้
อ๋ออย่างนั้นขอให้คุณลุงช่วยพาไปดูหน่อยครับ
ได้ครับเชิญครับ
นะครับ